ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้พาพี่น้องเฮา ที่ สนใจ แล้วก็ มักลงสีนะครับลงสีนี่นะครับเป็นลงสีขนาด กลาง เกิดว่าลงสีกลางนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วที่นี่ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นลงสีกลางแบบขนาด ทันสมัยนะครับจะมีระเบียง มีชานระเบียง3ลูกหินนะครับเป็นลูกหินนอน รู้สึกว่าจะเป็น3ตะแกรงนะครับแล้วก็มี ถังคัดแยก อยู่ข้างบน เป็นลงสีสีเขาที่หนึ่งได้นะครับบ้านเฮาคัดลงสีคัดเขา นะครับคัดเขาขาว ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งโดยรอบนะครับผม เป็นลงสี โค้งไม้นะครับเป็นเสากระเพาะอยู่ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7กระเพาะนะครับเป็นมี6 7เสากระเพาะ เป็นระบบคัดแยก คัดเข่านะครับ ในระบบนี้จะใส่ ไฟฟ้ามอเตอร์3เฟส จะมี อันนี้ก็เป็น กระบะใส่ข้าวเปลือกนะครับจะใส่กระบะ อยู่ข้างล่างเป็นระบบเทข้าวอยู่ข้างล่างนะครับบ่ได้ยกขึ้น เทใส่กับบะอยู่ข้างล่าง ก็จะมา เป็น นี่จะเอิ้นว่า ท่อเขานะครับท่อข้าวสาร ต่อมาก็เป็นตะแกรง คัดเข่าแยกเข่านะครับจะเป็นระบบ แยก ตอนนี้ผมก็ อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังคร่าวๆแล้วจักหน่อยผมก็สิ ให้เจ้าของเพิ่นมาอธิบายในการ ใส่ในการแยกของระบบ โรงสีนะครับ ตอนนี้ผมก็อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟัง พอคร่าวๆนะครับ จะเป็นโครงไม้ทั้งหมดนะครับ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ดู แบบดีนะครับเป็นไม้ดู
ยังบ่ทันมีหงสี
สภาพนี้บ่มีหม่องติเลยครับผม เดี๋ยวผม พาพี่น้องเบิ่งโดยรอบมีบันไดขึ้นด้านบนนะครับ ความสูงของเสานี่ก็จะ 5-6 เมตร 7 เมตรนะครับผม เป็นโรงสีขนาดกลางขนาดใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไปทางนี้ก่อนครับ ใหญ่แห้งนะครับ เบื้องด้านข้างนะครับ ราคาจังว่ากันนะผม จังสิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ราคาค่อยพูดกันนะครับตอนนี้เบิ่งรายละเอียดของโรงสีก่อน เสาโมเล่ ด้านในนะครับ จะเป็นทอทรงแกบทั้งด้านบนนะครับ ทอทรงแกบนี่จะเป็นสอง ทอ นะครับมาทางด้านล่าง นี่ครับ จะส่งมาจากกระเพาะ ตัวหน่อยนะครับ มาลงมา นี่ก็คือ ได นี่ขนาด25แรงมานะครับ25แรง นะครับ ใส่สายพาน4เส้นนะครับสำหรับได แล้วก็ ใส่ไม้ค้ำนะครับไม้ค้ำตัวนี้ เป็นไม้ค้ำหนา7นะครับเป็นเนื้อไม้แบบไม้อย่างดีนะครับต้องใส่ไม้ ค้ำ แบบแน่นแบบแข็งนะครับผม แล้วก็ ต่อมาก็ทางด้านนี้ก็เป็นไม้ค้ำอีก2ตัวนะครับ ไอ้นั่นจะเป็นทอห้ำหรือเปล่านะครับ ที่ส่งไปหา ตัวถังกระเพาะตัวนั้นนะครับ เป็นระบบคัดแยก รำ ประมาณนั้นนะครับ ไปตามนั่นแหละครับ ไปหากระเพาะอีกตัวสองตัวนะครับ
ขึ้นไปเลย
ใช่
จากนี้ไปผมก็จะให้เจ้าของนะครับอีพอเพิ่นเป็นผู้อธิบายในการใส่และก็อุปกรณ์ของโรงสีทุกอย่างนะครับเชิญพอ
อืม
ไปแต่หมองเทเขาดีล่ะ
แล้วนี่ก็ได้ก่อนนะครับ
นี่มองเท่เขา
ไก่เล่า
มองเท่เขา
นี่มองเทเขานะครับต่อมากะ
ต่อมากอะ ตัวนี้ อัน มันจะแยกเขามาตัวนี้ลงตัวนี้
ครับ
ตัวนี้มัน
แยกเขานี่แยกเขาขาวบ่พอ
นะ
เขาขาวเขาที่หนึ่งบ่หรือเขา
เขาที่หนึ่ง ที่สอง
ครับ
ตัวนี้เป็นเขาไป
แล้วก็ เขาปลายลำข้าวปลายข้าวนะครับแล้วก็ตะแกรงนะครับพอมันจะแยกแบบใดเนาะ
ลำ ตะแกรงโยก
โยก
โยกคัดเขา แยกเขา มันจะแยกเขานี่ขึ้นไปตะแกรงกลุ่มนะโยกตัวนี้
ครับ แล้วก็แยกลงมาเขาเอิ้นว่าจักเสาจักกระเพาะครับนี่
เขาก็เจ็ด
เจ็ดเสากระเพาะนะครับท่านผู้ชมตามที่ผมได้อธิบายคร่าวๆให้พี่น้องเขาฟัง
เสากระเพาะ
แล้วก็ไปอีกพอ
มานี่มาเสากระเพาะมันเนาะ
ครับ
มาเสากระเพาะนี่มันจะมาแยกลงมานี่ แยกมานี่บานขึ้นไปนี่ตัวนี้มันจะเป็นขึ้นไปแยก
ไปแยก
ขัดลงมามาตัวนี้มาแยกลงมาแล้วนี่มันจะขัดมานี่บาน
ครับ
มาตัวนี้เป็น เขาที่สอง
เขาที่สอง
ตัวนี้เป็นเขาป้าย
ครับ
ขึ้นไปลงมา
ตอนนี้ผมกำลังอธิบายในเรื่องการคัดแยกเขานะครับเขาที่หนึ่งเขาที่สองคือเขาขาวแล้วครับ จากนี้ก็สิพาอีพอขึ้นไปข้างบนพอ ขึ้นไปข้างบนอีกไปมึงไปนี่ นะครับมันก็มีอยู่ชั้นที่สองนะครับผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง ชั้นที่สองในการระบบการใช้นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นชั้นสองแล้วครับ ขึ้นมา ไอ้นี่เขาเอิ้นถังหยังพอ
ตัวนี้ลูกหิน นะ
นี่
ลูกหิน
ลูกหินนะครับเป็นลูกหินตั้ง
ลูกหินที่หนึ่ง
ลูกหินหนึ่ง
ที่สอง
ลูกหินที่สองนะครับ
ลูกหิน
แล้วก็ ใช้ลูกหินที่สามพอ
ตัวสามตัวพูด
<coughs> โอ้เขาต้องขึ้นฟังนั่นแม่นบ่ ตะแกรงอีกแล้วพ่อวันนี้ตะแกรง
ตัวนี้ตะแกรงโยกเขาเปลือก
โยกข้าวเปลือกนะครับ
ตัวนี้ก็โยกมาเขาเปลือกคือกันมันจะคาดออกมา มีสอง
ขามไปได้บ่พอ
นะ
ขามไปหุ่นได้บ่
ได้
ได้ครับข้างบนนี่คือรู้สึกว่าจะสะดวกสบายในการ ขึ้นมาใส่นะครับ
นี่โต มันจะ คัดอัน ปอกเปลือกเขานะ
กระเทาะข้าวเปลือก
แกะเขาออกเป็นเขากล้อง
กระเทาะข้าวเปลือกออกเป็นข้าวกล้อง สีข้าวกล้องได้
นี่เขากล้องได้
โอ้ นี่แหละครับที่พี่น้องกำลังตามหาอยู่นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ให้ทักเข้ามานะครับ0833724737ครับผมอำพรคำผงหรือว่าอำพร ยูทูป นะครับ ตัวนี้เป็นการแยกกระเทาะข้าวกล้อง
เขากล้อง
อ๋อข้าวกล้อง ครับผม แล้วการที่นี่เสากระเพาะน้อยนี่
ตัวนี้เสากระเพาะเทเขาเปลือกมามันจะขึ้นมานี่
โอ้
นั่นเทเขาเปลือกหันมันจะขึ้นมาเสากระเพาะต้นนี้
แล้วก็มาลงมานี่นะครับ
บัดนี้ลงมานี่ มาขัดตัวนี้บัด
นี่คัดเขากล้อง
ขัดเขากล้อง
เป็นระบบใช้แบบข้าวขาวข้าวที่หนึ่งหรือว่าแยก สีข้าวกล้องได้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกะจะพาคุณพ่อเพิ่นอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ลูกหินที่3พอ
นั่นแหละนี่ยังว่ามันเอาตัวนี้
โอ้ยนั่นตัวนั้นเป็นลูกหินที่3คือลูกหินคัดข้าวกล้อง
ก็
สีข้าวกล้องนะครับ เป็นลูกหินตั้ง ทั้งสองลูกหิน
ลูกหินตั้ง ลูกหินตั้งมันเป็นลูกหินนอนลูกหินตั้ง
ครับผมและนี่ครับพ่อ
ตัวนี้มันสิปล่อยเขาลงมา เขาเป็นข้าวสารเนี่ยปล่อยลงมานี่
มาจาก โอ้ปล่อยลงมานี่
มันก็สิมาตัวนี้มันจะเป็น มาสิมาแยกอยู่นี่บ้านปล่อยข้าวสารมามันจะมาแยกตัวนี้ ไปแยกขึ้นไป เป็นเขาที่หนึ่ง
แยกเป็นข้าวที่หนึ่งข้าวขาว มาจากเสากระเพาะข้างบนโน่นแหละครับมาจากเสากระเพาะ แล้วก็แยกลงมา และก็ที่นี่เสา ท่อนี่นะครับท่อนี่ อันนั้นท่อแกลบมาพอ
ท่อแกบพอห้าม
ที่ส่งไปพุ่น
ท่อแกบไปพุ่นพอห้ามตัวนี้
ส่งออกไป ส่งไปข้างนอก ที่นี่
พอห้าม
ลำห้ำนะครับเตือนห้ำแต่แยกออกมาจาก ตรงนี้แล้วก็แยกมานะครับเป็นห้ำไปตามนั่นนะครับเดี๋ยวเพิ่งพาพี่น้องเบิ้ง ไปตาม ไปลงตอนนั้นเขาเอิ้นว่าถังหยังพอ
ลง
ถังห้ำบ่
ถังห้ำ
ห้ำเขาแยกเป็น
ทั้งสอง
อ๋อทั้งสองมีห้ำอ่อนห้ำแก่บ่
ตัวหนึ่งแก่ตัวหนึ่งอ่อน
มีลำอ่อนลำกลางนะครับลำกลางลำแก่นะครับ โอ้ใหญ่นะครับ มีเสา อ่ะ หลังจากนี้ผมก็พาคุณพ่อลงไปข้างล่างนะครับไปอธิบายในการใส่ข้างล่างนะครับว่า
อันมองเทเขาเปลือก
ครับก็
นกที่เปลือกเทลงนี้
ยกขึ้นง่ายๆไปพูดอีกพอ
ไปหันมันก็จะเป็นเสากระเพาะ
ไปกระเพาะเข้ากล้องอีก
เขาพ่อเขากล้อง
วนไปทั้งพูดอีกพอ ตอนนี้เห็นเลยนะครับ ผมจะวนซ้ายพาพี่น้องไป
ตัวนี้ตะแกรง เขาเปลือก มานี่มันจะดูดฝุ่นตัว
ผมตอนนี้ผมลงมาข้างล่างแล้วครับ
นี้ดูดฝุ่นนี่ ออกคุณเลย
ไอ้นี่ ท่อหยังพ่อ
ท่อดูดฝุ่นนี่
ดูดฝุ่น ฝุ่นนี่คือพวกประเภทอันใดไอ้สิ่งเจือปนเศษยา
เจ้าโป้นบ้านนี่ก็มีเขารีบมันก็จะออกมาทางนี้
เม็ดข้าวลีบ เศษยาหรือว่าสิ่งเจือปนนะครับจะออกข้างด้านนี้
นั่น
มาจาก กระบะเทข้าวเปลือกมานี่ ขึ้นเสากระเพาะสองแล้วก็แยกขึ้นไปแล้วก็ส่วนเกินหรือว่าจะเป็นข้าวลีบข้าวเม็ดลีบ เศษสิ่งเจือปนก็จะออกไปทาง ท่อตัวล่างนี่อีกเป็นบ่พอ สิ่งเจือปนข้าวลีบก็จะออกท่อนี่เป็นบ่
ออกคุณเลย
อ๋อนะครับมันจะมีสองท่อท่อสิ่งเจือปนหรือว่าท่อข้าวลีบ จะแยกออกทั้งด้านล่าง ถ้าแกบก็จะออกท่อทั้งด้านบนนะพ่อเนาะ ตอนนี้ ก็อธิบายคร่าวๆนะครับจากคุณพ่อเพิ่นไปอีกพ่อ
มานี้บ้าน
ตัวนี้
ตัวนี้ลาว
นี่ล่า
โมเล่
มอเล่สายพาน
โมเล่สายพาน
ยาวขึ้น มามอเล่สายพานนี่ใส่จักโตพอ1 2 3 4 5 6เนาะประมาณ5 6ตัวเนาะพอเนาะ
หกตัว
แล้วก็มันจะลากตัวสายมอเล่ข้างบนอีกนะครับพุ่น นี่ผมกะกำลังอธิบายคร่าวๆจากคุณพ่อเพิ่นนะครับหากพี่น้องสนใจนะครับอยากมาเบิ่งก็โทรเข้ามาก่อนนะครับเด้อ0833724737นะครับอำพร ยูทูปนะครับ หลังจากนี้ก็ไปเบิ่งหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงหม้อแปลง
หม้อแปล
หม้อแปลงหม้อไดนะครับ
งหม้อใด
ไดนี่ขนาดจักแรงพอ
25แรง
25แรงม้านะครับ ระบบใส่ไฟ3เฟสนะครับ เมื่อนี้ผมอธิบายให้พี่น้องฟังแต่ว่าบ่ได้ติดเครื่องเบิ่งนะครับ เพื่อว่าถ้าผมติดเครื่อง การพูดการคุย ก็จะบ่ได้ยิน ชัดเจนนะครับก็เลยบ่ติดเครื่องนะครับ บ่ติดเครื่องมื้อนี้นะครับแต่ว่าโรงสีเครื่องโรงนี้นะครับใส่ได้ ปกตินะครับยืนยันว่าใส่ได้ปกตินะครับมื้อนี้ผมเลยบ่ติดเครื่องให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้บ่ได้ติดนะครับ เพราะว่าถ้าติดเสียงมันดังแห้งนะครับจะอธิบายบ่ได้ยินชัดเจน แล้วก็ยานพี่น้องเขาบ่เข้าใจผมเลยบ่ติดเครื่องมื้อนี้นะครับ อธิบายให้พี่น้องเขาได้ฟังชัดเจนนะครับแต่ว่า เครื่องใส่ได้ 100% นะครับเนาะพ่อเนาะ
100%
100% นะครับยืนยันจากเจ้าของเพิ่นนะครับแต่มื้อนี้บ่ติดเครื่องนะครับ กราบวนเพิ่นอีกพอ พี่ก็ได้พี่ออกพี่ ยืนยันนะครับว่า โรงสีโรงนี้ใส่ได้ 100% เนาะพอ
100%
นะครับ 100%
ตัวนี้มันจะเป็นห้ามอ่อน
ห้ำอ่อนห้ำอ่อน
พอห้ามอ่อน ตัวนี้เป็น ตกแก่
ห้ามแก่
ห้ามแก่
ห้ามแก่ห้ามอ่อนนะครับ กับพี่น้องเฮา ก็ สนใจนะครับสำหรับผู้อยู่ใดโรงสีขนาดกลาง นี่เขาเอิ้นโรงสีขนาดกลางบ่พ่อ
นะ
โรงสีขนาดกลางเนาะ
ขนาดกลาง
ครับผมขนาดกลาง
ขนาดกลางขนาดกลาง
เศร้าใส่มาได้จักปีแล้วพ่อ
7 ปี
ประมาณ บ่เริ่มใส่มาได้ซื้อมาได้7 ปีนะครับหยุดใส่เนี่ยประมาณ3 ปี 4 ปี 3 ปี
3 ปี
นะครับ สาเหตุที่การหยุดใส่ของพ่อเพิ่นคือ สุขภาพพ่อแล้วก็บ่แข็งแรงลูกก็บ่สานงานต่อนะครับธุรกิจนี่ก็เลยหยุดไป นะครับแต่ก่อนพ่อเพิ่น ได้สีข้าวส่งร้านค้าส่งขายให้พี่น้องเฮาได้กินทั่ว จังหวัดนะครับ งานนี้งานใหญ่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องการผลิตข้าวสาร ทำธุรกิจข้าวสารส่งนะครับโรงนี้สามารถ สีได้มือละ1 ตันนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่างานบ้านนอกเฮาเขาบ่ได้ปานนั้นนะครับแต่คุณภาพในการใส่ หรือการสีเนี่ยได้มือละ1 ตันนะครับพี่น้องเฮาพอเราบอกมาจาก บริษัทโรงสีนะครับเพิ่นแจ้งมาแบบนั้นนะครับ โรงสีโรงนี้ซื้อมาจาก
โคราช
โคราชนะครับโรงสีโรงนี้ซื้อมาจากโคราช มือหนึ่งนะครับบ่ได้ซื้อต่อมามือสองนะครับ คุณพ่อเพิ่นซื้อมาเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ สภาพการใช้งานยังดีนะครับสภาพยังดีนะครับเสา แบบมาตรฐานเลยนะครับเสาแบบมาตรฐานเสาดีนะครับ อ่ะ พี่น้องครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับเด้อ0833724737ราคาที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่ ครับพี่น้องเฮา ราคานี่ก็คือราคา ถูกมากๆนะครับ สำหรับราคาที่ ให้พี่น้องเฮา ได้สนใจแล้วก็ อยากซื้อนะครับ
นี่มันเป็น
ครับจากนี้มาก็มาเป็น
เสา
คำอธิบายของคุณพ่อเพิ่นอีกนะครับ
อันห้ำ
นี่ทอทรงห้ามมา
ทอห้ำทอห้ำ ตัวนี้ทอแกะใช่ล่ะ ตัวนี้ทอห้ำคือกันสองอัน มันจะแยกลงมามาเป็นชุดเขามานี่ เป็นทอห้ำ สามตอน
ครับนี่ทอห้ำ
ทอลำทอ
ลงมา เริ่มแยกลงมา
ห้ำ
มานี่ก็ ทอห้ำตัวนี้ก็แยกมานี่ก็ไปขึ้นตัวพุ่นนะพ่อเนาะ
แยกตัวนี้มันจะไปขึ้นตัวพุ่น
ไปขึ้นกระเพาะตัวนุ่นแล้วครับผม
ตัวนี้มันจะไปขึ้นไปตัวพี่ตัวเทิง
โอ้หลายนะครับหลายในการ ระบบหลายนะครับหลายระบบ ถ้าพี่น้องเฮาเคยใส่โรงสีรุ่นนี้แหละจะเข้าใจดีนะครับ แต่คนที่เคยใส่ก็คงจะเข้าใจนะพ่อเนาะถ้าคนใดเคยใส่โรงสีนี่สิเข้าใจเนาะ
เข้าใจเลย
เข้าใจนะครับ
ผู้ใดเคยใส่โรงสี
ครับผมตอนนี้แดดส่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมประชาสัมพันธ์หรือว่า แจ้งให้พี่น้องเขาได้รับหูรับทราบก็คือเฉพาะ เครื่อง สีอุปกรณ์เครื่องสีนะครับบ่ได้เกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ <coughs> แล้วก็ ให้คุณพ่ออธิบาย ถังข้างบนคือถังอหย่างครับ
นั่นถังข้างบนนี่ขัดเข่าไปแล้วนะเป็นเขาที่หนึ่ง
คัดเข่าเป็นเข่าที่หนึ่ง
ตะแกรงกลมเลย
ตะแกรงกลมโอ
ขัดเข่าที่หนึ่งไปไว้เทิงนั่น
้
บาดมันก็จะกระจายลงมาน้ำเสาอันนี้มัน
อ๋อแยกลงมาตามเสา
อยากมาตามเสานี่
นะครับแยกลงมาตามเสานี่นะครับนี่แยกลงมาตามเสานี่ครับ อันนั้นก็ เอิ้นว่าตะแกรงคัดเข่าที่หนึ่งนะครับเนาะ ตะแกรงคัดเข่าที่หนึ่งแล้วก็แยกลงมา ตามเสานี่นะไม่พอ นะครับ
ลงมาตามเสาสองเสานี่
ลงมาหาเสากระเพาะนี่นะครับแถวนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ถ้าเคยใส่โรงสีขนาดนี้แหละพี่น้องจะเข้าใจนะครับเป็นโรงสีขนาด คัดเข่าที่หนึ่งได้แล้วก็แยกสีเข่ากล้องได้ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้ผมอำพร ยูทูปพาพี่น้องมาเบิง โรงสีขนาดกลางนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สามารถสีเข่ากล้องคัดเข่าที่หนึ่งได้หรือว่าเข่าขาวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อมาผมก็จะพาพี่น้องขึ้นไปเบิงข้างบนอีกสั้นที่3นะครับ ซึ่งเป็นสั้นของตะแกรง คัดเข่า ที่หนึ่งได้นะครับไปเลยครับ พาพี่น้องเฮาขึ้นไปติดตามทุกขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเบิง สั้นที่3นะครับ สั้นตะแกรงคัดเข่าซึ่งพี่น้องผม ไหนล่ะขึ้นทางไหนล่ะพ่อ ทางคุณบ่ ไหนขึ้นทางไหน
คือทางกระเหยียบหิน
โอ้ย <laughs> โทษทีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลองซุกลงหดดูครับซุกลงหดดู อ่ะ พาพี่น้องครับขึ้นไปข้างบนก่อนครับพักจะข้าวครับเดี๋ยวผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างด้านบนแล้วครับ ด้านบนชั้นสุดนะครับชั้นที่3ซึ่งพาพี่น้องขึ้นมาเบิงแล้วก็มาติดตาม ตะแกรงขัดเข่าที่หนึ่งนะครับ คุณพอเราขึ้นมาก่อนผมนะครับเก่งแห้งนะครับ นี่บ่ครับ
นี่ละตะแกรงกลมคัดเข่าขึ้นมา มันจะมาแยกอยู่นี้ แยกเป็นเข่าที่หนึ่งที่สองอยู่นี้
ตอนแยกนี่ตะแกรงตัวนี้หมุนบ่พอ
ฮะ
หมุนมันหมุนบ่
มันหมุนแล้วนี่
หมุนโอ้พี่น้องครับหมุน
ใส่สายพานใส่นี่
นี่คือโมเดลสายพันธุ์
อยู่นี่
พื้นที่มันสูงมันแคบนะครับผมอาจจะถ่ายแต่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ถนัดปานใด เมื่อยนะครับขึ้นมา นี่คือตะแกรงขัดเข่าที่หนึ่งนะพ่อเนาะ
เออ
ขนาดความกว้างนี่ประมาณห้วยมันสิ กว้างอยู่ประมาณ60เซนอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
เออ
กว้าง60เซน ยาวนี่
ยาว
3เมตรบ่3เมตรนะพ่อ
สามเมตรแล้ว
แม่นนะครับสังเกตได้เลย มานี่เมตรหนึ่งนะครับ
เออ
แล้วก็จะมาอีก มานี่อีกเมตรหนึ่งจากนี้ไปอีก ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตะแกรงขัดเข่าขาวนี่ประมาณ3เมตรนะครับความกว้างก็อยู่ที่60เซน
เออ
นะครับ ครับผม ทาย ข้างบนนะครับลงไปบาดมันจะเป็น โมเล่แล้วก็ลงไปหา ตัวถัง เข่า โอ้ตัวถังห้ำอ่อนห้ำแก่นะครับที่ผมได้อธิบายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังไปช่วงต้นคลิปแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปข้างล่างอีกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ลงมาแล้วครับจากข้างบน ชั้น3นะครับความสูงก็อยู่ที่7เมตรนะครับที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี่นะ เข้าไปขึ้นไปสำรวจ ตะแกรง ขัดขาวๆนะครับ ไม้นี่ครับไม้ทั้งหมดที่แนมเห็นนี่ จะเป็นไม้ดูนะครับไม้ดูนะไม้ประดูนะพอเนาะ
เออ
ไม้ประดูทั้งหมดเป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อดีนะครับเป็นระบบไม้แบบดีเลยครับ
อิหยังจักจังต้องตัวนี้เลยนั่น
หรือพี่น้องเฮาสนใจ อยากได้ทั้งโรงเรือนกะมาคุยมาติดต่อกันอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องมาเห็นแล้วอยากได้โรงเรือนทั้งหมด กะจังคุยราคากันอีก ครั้งหนึ่งนะครับให้พี่น้องมาเห็นแล้ว เสาโรงเรือนเป็นเสาไม้ดีนะครับไม้ เนื้อแข็ง เป็นโค้ง ไม้ทั้งหมดนะครับเสานี่ก็จะอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 4 5 20นะครับประมาณ20ต้น นะครับ ประมาณ20ต้นนะเสานะครับเป็นเสา ใหญ่นะโค้งสร้างอยู่นี่เนื้อที่กะ ประมาณ งานกลัว เนื้อที่งานกลัวเนาะพอเนาะ นะครับใส่เนื้อที่ มากพอสมควรนะครับกว้างนะครับโล่งเลื่อนโล่งนี่ โล่งสีโล่งนี่ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับพี่น้องเฮาจะเอาไปทำธุรกิจ ส่งข้าวขายนะครับส่งข้าวสารสีข้าวสารขายนะครับคัดแยกข้าวกล้องได้ตามที่ผมอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟัง ในต้นคลิปนั่นแหละครับผมถ้าพี่น้องเฮา ผมอำพร ยูทูปอธิบายบ่ทันครบถ้วนนะครับก็อยากให้พี่น้องเฮามาเบิ่ง ด้วยตนเองนะครับแล้วก็มาศึกษากับคุณพ่อเพิ่นในการใส่ระบบใส่ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้อ่ะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อฝากพี่น้องเฮาติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการติดตามของช่องนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าจังพอกับผมใหม่อีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ